ข้อที่ 24 นะครับ ลูกเต๋าแต่ละลูกมี 6 หน้า โดยมีแต้ม 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ปรากฏอยู่ที่แต่ละหน้า ถ้าทอดลูกเต๋า 1 ลูก 2 ครั้ง จงหา ข้อที่ 1 จำนวนวิธีที่แต้มที่ได้จากการทอดลูกเต๋าทั้ง 2 เป็นเท่าใด ลูกเต๋ามี 2 ลูกก็มีขีด 2 ขีด ลูกเต๋า 1 ลูกมี 6 หน้า แสดงว่าจำนวนแต้มที่ออกก็คือ 6 วิธี นี่คือลูกแรก ต่อไปลูกที่ 2 ก็ 6 หน้าใช่ไหมครับ ก็ 6 วิธี จับคูณกันนะครับ เท่ากับ 36 วิธีครับ ข้อที่ 2 จำนวนวิธีนะครับที่แต้มที่ได้จากการทอดลูกเต๋าทั้ง 2 ครั้งต่างกัน ลูกเต๋า2ลูกก็มี 2 ขีด ลูกแรกนะครับ มีอยู่ 6 หน้า ก็สามารถออกได้ทั้ง 6 หน้าเลยนะครับ ก็คือ 6 วิธี ต่อมาลูกที่ 2 นะครับ นึกตามเนาะ ลูกแรกมี 1 2 3 4 5 6 ลูกที่ 2 ก็มี 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 สมมุติว่าลูกแรกเนี่ยออกหมายเลข 1 ลูกที่2นะครับ ต้องห้ามออกหมายเลข 1 แสดงว่าเลขที่สามารถออกได้เนาะคือเลข 2 3 4 5 แล้วก็ 6 มีทั้งหมด 5 วิธีครับ จับคูณกันเนาะ6คูณ5ได้ 30 วิธี ข้อที่ 3 นะครับจำนวนวิธีนะครับที่ผลรวมของแต้มที่ได้จากการทอดลูกเต๋าทั้งสองนะครับน้อยกว่า 10 ลูกเต๋ามี 2 ลูกใช่ไหมครับ ผลรวมที่น้อยกว่า 10 ก็จะมี 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 แล้วก็ 1 6 ครับ บวกกันน้อยกว่า 10 หมดเลย 1 วิธี 2 วิธี 3 วิธี 4 วิธี 5 วิธี 6 วิธีครับ ต่อไปเนาะมีอะไรอีกครับ 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 แล้วก็ 2 6 น้อยกว่า 10 หมดเลยเนาะ7 8 9 10 11 12 ตอนนี้ได้ 12 วิธีแล้วนะครับ ต่อไป 3 บวก 1 3 บวก 2 3 บวก 3 3 บวก 4 3 บวก 5 แล้วก็ 3 บวก 6 มันจะได้ 6 วิธีใช่ไหมครับ เงื่อนไขนี้ก็ 6 วิธี เงื่อนไขนี้ก็ 6 วิธี เงื่อนไขนี้ก็ 6 วิธีเนาะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยครับ ได้ทั้งสิ้นเนาะ6บวก6บวก6เท่ากับ 18 วิธีแล้วครับ ต่อไปเนาะ 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 ถ้า4บวก6มันได้ 10 แต่เขาต้องการน้อยกว่า 10 แสดงว่า 4 6 ใช้ไม่ได้นะครับ แสดงว่าตอนนี้เนาะจะได้อยู่แค่ 1 2 3 4 5 ได้แค่ 5 วิธีใช่ไหมครับ ไปบวกเข้ากับ 18 เงื่อนไขต่อมาเนาะ 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 5 ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะบวกกันได้ 10 เงื่อนไขนี้จะได้อยู่แค่ 4 วิธีเนาะ เอา 4 ไปบวกเข้าครับ ต่อไปเป็น 6 1 6 2 6 3 6 4 ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เงื่อนไขจะได้แค่ 3 วิธีเนาะ เอา 3 ไปบวกเข้า 18 บวก 5 ได้ 23 23 บวก 4 ได้ 27 27 บวก 3 ได้ 30 วิธีนะครับ ที่ผลลัพธ์นะครับ จากการบวกกันของแต้มของลูกเต๋า2ลูกเนี่ย มีค่าน้อยกว่า 10 ครับ